เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟุตบอลไทยของเราครับช้างศึกตกมันเกมนี้เอเชียนคัพรอบคัดเลือกต้องบอกได้เลยว่าสุดยอดกับการเล่นนอกบ้านพบกับไชนีสไทเปยิงโหดเหมือนโกรธใครนะครับเกมนี้กระสุนก็ไม่ด้านและรูปเกมเกมนี้ครับยิ่งบอกได้ว่าเรามีความมั่นใจรูปแบบการเล่นสไตล์เดิมเลยก็ถือว่าไม่แตกต่างจากเกมแรกในเรื่องของระบบวิธีการเข้าทำแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือความเด็ดขาดมากกว่าที่เรามีโอกาสแล้วเนี่ยเราทำเลยเราได้เลยนะครับไม่ปล่อยโอกาสเปลืองประกอบกับไต้หวันเองครับเล่นเกมรุกมากขึ้นนะครับไม่แพ็คเหมือนกับเกมแรกที่เจอกันมันก็เลยทำให้พื้นที่เนี่ยมันเปิดเยอะแล้วรูปแบบที่ฉีวางไว้เนี่ยมันสามารถเข้าทำได้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงตัวจริงกันก่อนนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นปฏิวัติคำไหมครับแนวรับเนี่ยก็มีวันชัยณัฐพงศ์นิโคลัสมิเกลสันและก็สลึงคารพรหมสุภะส่วนตรงกลางนะครับก็เป็นวีระเทพป้อมพันธ์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์แนวรุกก็มีชนาธิปสงกระสินครับเสกสรรราตรีสุประโชคสารชาติและก็ธีรศักดิ์เผยพิมายครับแฮตทริกฮีโร่ของไทยเราในเกมนี้ซึ่งเรียกว่ารูปแบบการเล่นนั้นครึ่งแรกนะครับเราถือว่าทำได้ดีเลยมีความพยายามจะออกบอลเร็วแล้วรูปแบบการเล่นเนี่ยเหมือนกับเกมแรกที่ผมดูนะเกมแรกเนี่ยโค้ชอิชิก็จะพยายามเล่นแบบนี้นะครับพยายามให้ตัวรุกริมเส้นทั้งสุประโชคเอยเสกสรรเอยชนาธิปเอยวิ่งเข้าไปแทรกและก็ให้ตำแหน่งยืนค้ำหน้าเนี่ยลงมารับบอลเพื่อที่จะดึงกองหลังคู่แข่งแต่ว่าในเกมแรกเนี่ยเราไม่ได้ใช้ธีรศักดิ์เผยพิมายลงเล่นนะครับเราไปใช้เบนเดวิดแล้วเรื่องของจังหวะการยืนเรื่องของ timing การเล่นกองหน้ากับเบนเดวิดเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่โค้ชอิชินั้นเลือกธีรศักดิ์ลงเล่นก่อนเป็นตัวจริงทำได้ดีเลยประการหนึ่งเนี่ยไต้หวันเองก็ไม่ได้เล่นเกมรับที่จัดจ้านนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นเกมรุกแล้วไม่ได้รอสวนกลับด้วยนะครับก็พยายามบิวอัพเกมขึ้นมาแต่ถ้าเรารับบอลได้ปั๊บเนี่ยจะออกบอลเร็วครับสามจังหวะถึงหน้ากรอบเขตโทษของไต้หวันทันทีอีกจุดหนึ่งครับรูปแบบการเล่นในเกมนี้ก็เป็นจังหวะยิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับที่เราได้ประตูขึ้นนำนั้นสี่นาทีแรกของเกมจากธีรศักดิ์เผยพิมายที่ยิงแบบนิ่มๆเข้าไปนะครับพอได้ประตูขึ้นนำก่อนเนี่ยเราก็เริ่มเล่นง่ายมากขึ้นเกมเริ่มเปิดไต้หวันเริ่มบุกสุประโชคก็อิสระมากขึ้นชนาธิปก็เป็นตัวจ่ายบอลแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสุประโชคก็จะเป็นผู้เล่นที่คอยสวิงบอลซ้ายขวานะครับพาบอลไปข้างหน้าเอยจ่ายทะลุช่องเนี่ยหลายจังหวะผมชอบนะสุประโชคโดยเฉพาะประตูที่สองจากเสกสรรราตรีครับจังหวะนั้นก็มีส่วนชนาธิปก็มีส่วนซึ่งเป็นประตูที่สวยมากๆคือประตูแรกเรามาเร็วนะครับประตูที่สองก็มาในช่วงเวลาที่เหมาะสมในช่วงเวลาที่ยี่สิบห้าของเกมครับแล้วหลังจากนั้นก่อนจะหมดเวลาครึ่งแรกก็เป็นสุประโชคครับเจ้าเช็คที่มายิงหนีห่างเป็นสามต่อศูนย์อีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ชัดเจนมากนะครับคือเราจะพยายามเล่นกันสามจังหวะแล้วบอลเนี่ยไปถึงริมเส้นหรือว่าเปลี่ยนไปเล่นเกมรุกทันทีซึ่งก็มีหลายช็อตเลยนะครับที่จ่ายบอลให้กับชนาธิปปั๊บชนาธิปคืนหลังปุ๊บแล้วแนวรับเนี่ยโยนบอลออกกราบซ้ายหรือว่ากราบขวาบ้างจะเป็นการสวิตช์บอลที่เร็วนะครับซึ่งโค้ชอิชิเนี่ยจะเน้นวิธีการเล่นแบบนี้อยู่แล้วเนื่องจากเกมแรกอาจจะดูอึดอัดหน่อยเพราะเรื่องของไต้หวันเขามาแพ็กกันแน่นสิบเอ็ดคนเลยปล่อยเกมรุกไว้หนึ่งคนแล้วที่เหลือเนี่ยยืนแพ็กแบบไม่เล่นเกมรุกมันก็เลยดูอึดอัดมากขึ้นหน่อยพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับเริ่มครึ่งหลังเนี่ยไต้หวันก็มีสวนมีโต้มาเหมือนกันซึ่งก็ได้ประตู ตีเสมอไทยเราเนี่ยเพียงแค่นาทีเดียวหลังจากครึ่งหลังนะครับก็ยิงไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามแต่การที่เขาไล่มาจังหวะแบบนี้เนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของเราไม่ได้เป็นการบิวอัพเกมขึ้นมาพอได้ประตูตีตื้นมาหนึ่งต่อสามปั๊บก็ทำอะไรไทยเราไม่ได้นะครับสุภโชคก็ยังคงเล่นดีเหมือนเดิมอีกหลายต่อหลายคนก็โชว์ฟอร์มได้สัดเด่ามากๆนะครับโดยเฉพาะการเล่นคู่กับธีรศักดิ์เผยพิมายที่มองตาแล้วรู้ใจจริงๆนะครับเป็นการซ้อมมาที่เหมือนจากเข้มข้นเป็นพิเศษนะเพราะว่าดูจากลายการวิ่งแต่ละจังหวะแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความฟลุกหรือว่าเป็นจังหวะของเกมนะครับแต่เป็นผู้เล่นที่สร้างจังหวะกันเองอย่างประตูที่เราได้ลูกที่สี่ครับก็เป็นจังหวะบิวอัพมาตั้งแต่แนวรับเลยนะครับกล้าจ่ายบอลทะลุช่องไหมกับตรงกลางจ่ายกับเสกสรรครับหลังจากนั้นเสกสรรจ่ายกับสุภโชคสุภโชคก็ออกบอลไปริมเส้นฝั่งซ้ายก่อนที่จะตวัดเข้ามาให้กับธีรศักดิ์เผยพิมายนั้นยิงเข้าไปแบบโล่งๆออกนำสี่ต่อหนึ่งประตูนั้นเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนนะครับแล้ว สามสี่ ประตูมันก็มีวิธีการการเล่นคล้ายกันมากยังมีอีกหนึ่งประตูครับก็เป็นประตูที่ห้าของธีรศักดิ์เผยพิมายลูกแฮตทริกนั่นเองจังหวะนั้นเนี่ยก็เป็นการบิวอัพจากแนวรับเหมือนกันนะครับเป็นการโยนบอลยาวแล้วจังหวะสุภโชคเนี่ยไล่ press บอลบีบบอลจากแนวรับของไต้หวันเองจนแย่งบอลมาได้ก่อนที่จะหลอกด้วยการไขว้แล้วบอลก็ไปถึงธีรศักดิ์นะครับยิงเข้าไปแบบง่ายๆโล่งๆเป็นประตูที่เรานำห้าต่อหนึ่งแล้วก็เป็นแฮตทริกของธีรศักดิ์ซึ่งก็เป็นแฮตทริกที่สองในนามทีมชาติด้วยถือว่าสถิติโหดมากๆนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายคือเจ้าตัวก็มี timing การเล่นที่ดีอยู่แล้วนะครับหากไม่โดนประกบติดจนแบบขยับไปเอาบอลไม่ได้เนี่ยธีรศักดิ์สร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้แน่นอนแต่พอเกมไหนที่โดนประกบติดหนักๆโดนตามแบบไม่ให้เล่นเลยเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องยากที่จะชนะได้ซึ่งเกมนี้แนวรับของไต้หวันเองก็ยืนสามคนด้วยซ้ำนะครับพอยืนแบบนี้แล้วเนี่ยมันหลุดมันหลวมบวกกับเราสลับกันวิ่งด้วยสลับทางหนึ่ง สองขนาดผมดูเองก็ยังงงเลยนะครับเป็นความเข้าใจกันที่สุดยอดมากไม่ใช่เข้าใจกันไปแค่สองคนนะแต่ว่าเข้าใจกันทั้งหมดในแผงเกมรุกเลยพอบอลออกไปริมเส้นฝั่งซ้ายหรือว่าขวาปั๊บเนี่ยผู้เล่นแนวรุกคนอื่นก็จะมีตำแหน่งยืนเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยืนเข้าชาร์จบอลเพื่อที่จะ tap in หรือว่ายืนรอดักจังหวะสองอย่างชนาทิพย์หรือแม้แต่การยืนรอเสาสองเนี่ยก็ยังมีโดยสุดท้ายครับลูกที่หกของเกมนี้ก็มาจนได้ครับในจังหวะที่สันติภาพนั้นกะจะเปิดบอลแต่บอลเจ้ากรรมไปแฉลบแนวรับของไต้หวันและก็เข้าประตูไปเลยส่วนแผงเกมรับครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้พิสูจน์อะไรมากมายเท่าไหร่เพราะเนื่องจากฝั่งไต้หวันเองมีการทิ้งหน้าเป้าตัวเดียวแล้วความจัดจ้านก็ดูเหมือนยังไม่เข้มข้นสิ่งที่เราทำได้ดีกับเกมรับเนี่ยก็เป็นการออกบอลมากกว่าสำหรับเกมนี้นะครับมีการจ่ายบอลแม่นไม่ได้มีการเซตบอลมากเท่าไหร่กับฝั่งของตัวเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเซตบอลไปข้างหน้านี่นะครับคือระบบที่เราต้องการโดยแท้จริงซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จบเกมนะครับส่งผลให้ช้างศึกทีมชาติไทยของเราเอาชนะไต้หวันไปได้หก หกต่อหนึ่งประตูกันเลยทีเดียวครับส่งผลให้ตอนนี้อันดับในตารางคะแนนโอกาสเข้ารอบนั้นทางสะดวกมากๆเพราะแข่งไปสี่เกมครับชนะสามแพ้หนึ่งได้สิบลูกเสียสี่ลูกผลต่างได้ดึงหกลูกนะครับเก็บไปเก้าคะแนนโดยเราเองก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับคือลุ้นให้เติร์กเนี่ยไปแพ้ศรีลังกาหรือไม่ก็เสมอกันเราก็ จะยึดอันดับหนึ่งของตารางได้แล้วเหลือการแข่งขันอีกสองเกมคือการเจอกับศรีลังกาแล้วก็เจอกับเติร์กเมนิสถานถ้าเกิดว่าเราชนะได้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยเราชนะได้ก่อนจะเป็นทางสะดวกมากๆต่อการเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียรายการใหญ่มากนะครับอย่าลืมว่าชิงแชมป์เอเชียรอบที่แล้วเราทำงานได้ดีนะกับการมาของโค้ชอิชิแพ้อุซเบย์เพียงแค่สองต่อหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไปเสมอกับซาอุหนึ่งต่อหนึ่งประตูด้วยก็เดี๋ยวเราติดตามอัปเดตกันนะครับหลังจากนี้ว่าช้างศึกของไทยเรานั้นจะมีผลงานกันอย่างไรยังต้องรอลุ้นผลการแข่งขันของเติร์กเมนิสถานกับศรีลังกาด้วยนะครับเกมต่อไปที่เราจะลงแข่งขันก็เป็นเดือนพฤศจิกายนเลยในวันที่สิบแปดครับเจอกับศรีลังกาก่อนแล้วหลังจากนั้นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกเก้าหรือว่าปีหน้าเนี่ยก็จะไปตัดเชือกกับเติร์กเมนิสถานถ้าเกิดว่าเติร์กสามารถเอาชนะศรีลังกาได้ในเกมต่อไปแน่นอนว่าเกมสุดท้ายเนี่ยมันแน่นอนที่จะเจอกับไทยเราก็คงต้องรออัปเดตและติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเชื่อผมเถอะต้องให้เวลาอิชิหน่อยนะครับตอนนี้การนำทีมโค้ชอิชินั้นถึงแม้ว่ามันจะขัดใจแฟนบอลชาวไทยอยู่บ้างเกี่ยวกับการเรียกตัวผู้เล่นทั้งคนเก่าๆอย่างธีรศิลป์เอยอย่างธีราทรเอยแต่ก็อย่างที่บอกครับการนำทีมเนี่ยต้องใช้เวลาแล้วตอนนี้ก็เริ่มพิสูจน์เห็นแล้วว่าระบบที่โค้ชอิชิวางมาตั้งแต่ต้นเลยเกี่ยวกับการออกบอลเกี่ยวกับ timing ในการวิ่งเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นซึ่งเกมที่เราต้องติดตามกันก็คือเกมกับศรีลังกาและก็เติร์กว่าเราจะเล่นได้แบบนี้หรือเปล่าและก่อนจะจบคลิปครับเดี๋ยวผมขออัปเดตอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นปรากฏการณ์ช็อกโลกเมื่อล่าสุดญี่ปุ่นโอ้โหสามารถเอาชนะบราซิลได้สามต่อสองสุดยอดนะโอ้โหอะไรเกิดขึ้นเนี่ยญี่ปุ่นครับที่เขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นแชมป์โลกให้ได้เนี่ยเอาชนะบราซิลได้แล้วนะครับบราซิลอันดับหกของโลกญี่ปุ่นอันดับสิบเก้าของโลกซึ่งประตูแรกเนี่ยก็มาจากเอนดิเก้ก่อนนะครับบราซิลขึ้นนำก่อนแล้วก็แล้วก็มีมาร์ติเนลลี่ที่ยิงทิ้งห่างไปสองต่อศูนย์ในครึ่งแรกนะครับก่อนที่ครึ่งหลังญี่ปุ่นจะมาไล่ยิงคืนสามลูกรวดก็มาจากมินามิโนะนากามูระและก็ยูเอดะชนะไป สามสอง เกิดขึ้นจริงเป็นไปได้เป็นไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลเอเชียของเราเนี่ยโหดซะเหลือเกินครับตอนนี้เอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย